สวัสดีจ้า พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสานแฟมิลี่จ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอ่อมหอยจุ๊บใส่ผักอีเลิศกับผักปังกันจ้ะ ไปกันเลยจ้า อันดับแรกก็แกะหอยไว้ท่าอ่อมเนาะ
ต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่เกลือลงไปจ้ะ ใส่ปลาแดกลงไปจ้ะ ใส่เครื่องลงไปจ้ะ เป็นเครื่องอ่อมเนาะ ที่เราตำไว้ มีพริกกับตะไคร้จ้ะ ข้าวเบือหรือว่าข้าวแช่จ้ะ ที่เราตำไว้แล้วจ้ะ ลงไป ใส่ผงนัวลงไปจ้ะ ใส่หอยลงไปจ้ะ น้ำมันก็สิเป็นข้นๆ เหนียวๆ เนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักปังกับผักอีเลิศหรือใบชะพลูของเราลงไปจ้ะ แล้วปิดแก๊สได้เลยจ้า พร้อมกินแล้วจ้าสำหรับอ่อมหอยจุ๊บของเฮามื้อนี้เนาะ หอยจุ๊บที่เก็บมาจากสามื้อนั้นล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยจ้ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันบัดนี้จ้ะ
จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่องอีสานแฟมิลี่ของเฮานำเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ มื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ